สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาป่าที่สองแล้วทุกคนดูสิมันดกอ่ะ โอ้ย ดูทุกคน ดูมันดกมาก ดูดิ ดูดิ แต่ละต้นเฟือย ดูดิ เราจะให้ทุกคนดู นี่หนึ่งหนึ่งต้นดู เนี่ย ตรงนี้ โอ้ สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อืม ไปไปหมดทุกที่เลยอะ โอ้ย เธอทีเด้อนี่ start now ลูก <laughs> เยอะมาก ตักแบบนี้นะทุกคน มันเยอะจริงๆ ลูก <laughs> ตัก นี่ ได้ครึ่งถังก็พอแล้ว โอ้ย ดูที่ทุกคน มันเยอะเยอะ เยอะมาก ดกดก ดู ร้อนก็ร้อน จนต้นเฟื้อยเลยนี่ ลูกเล็กเราก็ไม่เอา เอาแต่ลูกใหญ่ๆทุกคน ตักเอาแต่ปลายมัน ร้อนมากๆเลย ดูแต่ละต้น นั่งหัวงู ดูแต่ละต้นพี่น้อง เหมือนหมากองุ่นเลย เหมือนองุ่นเลยนะ ร้อนก็ร้อน ตักสนุกสนุกนะคะทุกคน ตอนนี้มันสุกหมดแล้วทุกคน เนี่ยดูลูกมันมีแต่ลูกใหญ่ๆ ดูดิแต่ละต้น เล็กไม่เอา ดูต้นใหญ่ๆ อย่าหันหน้าใส่ โอ้ยนี่ ดู เหยียบละ โอ้ มันเป็นเครือดูดิ เฟือยเฟือยเยอะมากเยอะจนเอาไม่ถูก ตักอีกครึ่งถังก็จะพอแล้วทุกคน เฮ้ย จิตตาย ดูสิ นี่ตักผลไม้นะคะทุกคน กว่าจะได้หนึ่งถัง มันก็โบแม่นของเล่นเด้อนี่ขนาดไม่ ถ้าลูกค้าไม่สั่งก็ไม่มาตักนะจ๊ะ ลูกค้าเก่า โอ้ลูกโอ้โห ก็ต้อง ไม่ดีเลยอ่ะ บางต้นมันก็ติดควันนะคะทุกคน มันก็ดู เอ้ย ขากล้อง ต้องถือกล้องก็ได้โอ้ยอันนี้ ตรงนี้ติดควัน ติดควันติดควันลูกใหญ่แต่ติดควันทุกคนดูดิ ลูกใหญ่ๆ ตักแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วจะไปทับเงิน <laughs> พอไหม เยอะมันเยอะตักไม่ถูก ดูดิ มันเยอะจริงๆเลยทุกคน เดี๋ยวเอาถังก่อน โอ้โห ตรงนี้มันมีควัน นี่เสือลุกกระ หาตรงมันไม่มีควันนะทุกคนเราต้อง ตักตรงที่ ติดควัน มันเยอะแต่มันติดควันจ้า มันจะปนกันอยู่นะบางต้น บางต้นมันก็ไม่ติดนะ เนี่ยมันเยอะมากแต่มันติดควัน เป็นปุ่มเป็นโงน หลายขนาด คน พวกที่ตักเขาไม่ เขาไม่เข้ามาทุกคน เราก็เลยเจอ <laughs> กี่นาทีแล้ว มือกล้องก็ ไม่เป็นเลย ทำไมไม่มาข้างหน้า ถ่ายตูดไปค่ะ มันเยอะจน ตักไม่ถูกทุกคน มันซ้ายมันขวา หาเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ในป่ามันยิ่งลูกใหญ่ โอ้ยแมว หอ ปาด ดูสิลูกใหญ่มาก โอ้โห ลูกขาว เพียบ ไอ้บอก ไอ้บอกไอ้บอก มาเบิ่งทางนี้ไหมทุกคน มันก็เยอะมากเลยนะ โห แต่ดูเหมือนมันติดควันอ่ะ เฮ้ย แต่มันลูกสวยมากทุกคน เยอะมากมาย เยอะ ดกมากปีนี้ผลไม้ดก ผลไม้ดกจริง ดกมาก ต้องดู บางต้นมันก็ติดควันทุกคน เราจะดูว่าต้นไหนไม่ติดควันเราถึงจะเอา มันเยอะมันเยอะ อันนี้ถังที่สองนะคะทุกคน เหนื่อยแล้วเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย